ที่นี่พะตง เมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม พะตงคือบ้านที่พวกเราต้องดูแล เราจึงมุ่งมั่นสร้างบ้านหลังนี้ให้เต็มไปด้วยความสุข สุขที่ไม่ใช่เพียงคำพูด แต่คือการลงมือทำ พร้อมสร้างสุขไม่รู้จบเพื่อคนพะตงทุกคน เริ่มต้นที่การศึกษา เราปลุกปั้นเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ด้วยการเรียนรู้สองภาษา จากเจ้าของภาษา สู่ห้องเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และสร้างโลกอนาคตด้วยการกระจาย Wi-Fi เข้าถึงทุกครัวเรือน เราห่วงใยและดูแลทุกชีวิตทุกช่วงวัย จึงสร้างมาตรฐานการบริการศูนย์แพทย์ชุมชนให้เข้าถึงง่าย ส่งเสริมสุขภาวะด้วยศูนย์ออกกำลังกายชุมชน ปลุกฝันเด็กพะตงสู่เวทีนักกีฬา และแม้แต่เสริมสวยสูงวัย เราก็ใส่ใจไม่ตกหล่น เรื่องของหมาแมวเราก็ไม่ละทิ้ง ลงทะเบียนหมาแมวเพื่อความปลอดภัยทั้งคนและสัตว์เลี้ยง เราปรับภูมิทัศน์แห่งความสุขให้สะดวกและปลอดภัย ทางเท้า ถนน ไฟส่องสว่าง ล้วนต้องได้มาตรฐานอารยสถาปัตย์ เพื่อผู้สูงวัยและผู้พิการ เราวางระบบจัดการน้ำ ทั้งขุดลอกคูคลอง และวางแผนป้องกัน เพราะเมื่อเมืองไหลลื่น ชีวิตก็เบิกบาน เราหยัดยืนเพื่อความปลอดภัยรอบด้านสร้างศูนย์ ซี ซี ที วี อัจฉริยะที่ครอบคลุมทุกจุดเสี่ยง จัดระบบรถพยาบาลให้คล่องตัว สร้างมาตรฐานศูนย์ดับเพลิง พร้อมรถเล็กและถังดับเพลิงในทุกชุมชน เพื่อให้พะตงมั่นใจได้ในทุกโมงยาม เราห่วงใยโลก เราจึงวางรากฐานเมืองสะอาด ปลูกพื้นที่สีเขียว สร้างความร่มรื่นให้ใจและเมือง เราต้องการให้พะตงมีชีวิตที่งดงาม จึงสร้างเทศกาล Food พะตง Festival เพื่อเปิดแพลตฟอร์มพะตงมีดีออนไลน์ ส่งเสริมอินฟลูเอนเซอร์ท้องถิ่น เราภูมิใจในรากเหง้าแห่งเราจึงสืบสานตำนานพะตง ให้ปราชญ์ท้องถิ่นได้มอบมรดกทางปัญญาเก็บรักษาวิถีไทยจีน วิถีพะตงไว้ในหัวใจลูกหลาน เราตั้งใจให้บริการเป็นมิตรและเข้าถึงง่าย พะตงคลิกคือประตูดิจิทัลที่เปิดกว้างให้ทุกบริการ ทำบัตรประชาชนง่ายดาย ใกล้ไม่ต้องเดินทางไกล สื่อสารครบถ้วน มั่นใจ และเป็นธรรม เพราะทุกเรื่องคือเรื่องของคนพะตง ทุกความสุขคือหน้าที่ของเรา สร้างสุขไม่รู้จบ เพื่อคนพะตงทุกคน เพราะพะตงคือหัวใจของพวกเรา